สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปนะครับ การซ่อมนะครับ กรณีหัวพ่นหมอกของเรา อุดตันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ถ้าเกิดมันอุดตันนะครับ ก็ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ กดกดตรงนี้แล้วก็ดึงนะครับ ดึงออกมาอย่างนี้ แล้วก็ เปิดตรงนี้ครับ มันจะมีสองส่วนนะครับ มันจะมีสองส่วนที่เปิดได้ แต่ว่าผมแนะนำให้เปิดส่วนหน้า มันจะมีส่วนหนึ่งกับส่วนที่สอง ส่วนนี้จะเป็นไส้กรองนะครับ มันจะมีกรองเล็กๆอีกอันหนึ่ง นะครับ มันจะมีกรองเล็กๆอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เราไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ เรามาเปิดอันนี้เลยครับ เปิด ระวังมันจะร่วงหายนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ เราวางอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ดึงอันนี้ออกมานะครับ มันจะมีสปริงอยู่ด้วยตัวหนึ่ง ก็ประมาณนี้ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือยางนะครับ เป็นลูกยาง มันจะไปอุดตรงนี้นะครับ ตอนที่ปั๊มไม่ทำงานมันจะอุดไม่ให้น้ำหยดลงมานะครับ มีสปริงแล้วก็มี หัวเหล็กนะครับ อันนี้เราถอดออกมาแล้ว ใช้น้ำหรือใช้ลมมันก็ได้ครับ ปั๊มจากด้านหน้าตรงนี้ สกปรกที่อยู่ในกองฝั่งนี้มันก็จะหลุดออกมา ถ้ากรณีว่ามีสกปรกตะไคร่น้ำไปไปติดอยู่มันก็จะหลุดออกมานะครับ เป่าเสร็จเราก็วางไว้ ทีนี้มาดูส่วนหัวนะครับที่มันอุดอยู่ มันจะประกอบด้วยสองส่วนนะครับ ก็คือหนึ่งลูกยางโอลิงนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ยางโอลิงเราก็ถอดออกมานะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือตัวนี้ครับ ตัวกรองตัว ตัวที่พ่นออกมาครับ มันจะมีสองด้าน ด้านในครับจะเป็นเว้าๆอยู่นะครับ ด้านนอกจะเสมอนะครับ อย่างนี้ด้านนอกจะเสมอ นะครับ วิธีการที่เราจะถ้าเกิดมันอุดตัน เราอยากเขี่ยนะครับ อย่าใช้เข็มหรืออย่าใช้อะไรเขี่ย เพราะไอ้ตัวนี้มันคือเซรามิก ถ้าเกิดเราเขี่ยปุ๊บมันแตกเลยครับ มันแตกนิดเดียวแค่นิดเดียว หัวพ่นหมอกก็ใช้ไม่ได้เลย ต้องทิ้งนะครับ เพราะงั้นอันนี้คือด้านใน นะครับ เวลาประกอบเวลาทำงานอยู่ อันนี้ด้านใน ฝั่งนี้ด้านนอกเรากลับเลยครับ ใส่ใส่กลับให้ในไปออกนอกนอกเข้าใน นะครับ เอาด้านนอกมาอยู่ไว้ด้านในนะครับ แล้วก็ใส่โอลิงนะครับ ใส่โอลิงเสร็จ สปริงพวกนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ประกอบแค่นี้ก่อน นะครับ แล้วก็ไปเสียบที่ปั๊ม แล้วเปิดปั๊มนะครับ สกปรกที่ติดอยู่ตรงนี้มันก็จะหลุดออกหมดนะครับ แล้วก็เสร็จก็พลิกกลับให้เหมือนเดิมนะครับ พลิกกลับให้เหมือนเดิม ประกอบกลับให้เหมือนเดิมนะครับ ด้านนอกก็คือด้านนอก ด้านในก็คือส่วนที่เว้า แล้วก็ใส่โอลิง นะครับ ใส่โอลิงเข้าไป แล้วก็ลูกยาง ใส่ก่อนนะครับ ลูกยางอยู่ก่อนนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ หัวเหล็กนะครับ หัวเหล็ก หัวด้านที่มีปลายแหลมขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ใส่ประกอบกับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็ลองเสียบแล้วก็เปิดปั๊มดู นะครับ ควรจะมีปั๊มลูกเล็กๆสักตัวหนึ่งครับ แล้วก็ซื้อน้ำหมอก หัวน้ำหมอกตัวนี้สเปรย์ไว้ พอหัวไหนมีปัญหาก็ถอดออกเลย แล้วก็ใส่ของใหม่เข้าไปก่อน แล้วเก็บมารวมไว้ เราอาจจะทำความสะอาด อาทิตย์ละครั้งหรือทุกวันก็แล้วแต่ครับ อยู่ที่จำนวนมากน้อยของหัวที่เราจะจะมีปัญหานะครับ แล้วก็ประกอบกับแบบนี้ นะครับ คลิปนี้ก็ คงได้ประโยชน์นะครับ กับท่านที่ ใช้ระบบน้ำหมอกอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ